Request come on มานึกรำพึงคะนึงถึงตัว อกเอ๋ยนึกเกรงกลัวใจสั่นระรัวมัวระเริง หลงเชื่อแต่คำวิงวอน ออดอ้อนปลอบใจให้เริง แรงร้อนเราเท่าเพลิง ระเริงมัวเมา รักเขาเท่าชีวัน คำหวานเยินยอพนององอน เชื่อใจเขาไม่หลอกหลอน ฟังสร้อยสุนทรเสน่ห์พรัน เขาพรอดเขาออดอ้อนวอน หัวใจก็อ่อนเฮหัน พรานเคลิบเคลิ้มคำรำพัน มิทันได้ไตรตรอง อกฉันจึงต้องระทม กับบทเพลงคำรำพัน หวานหวาน ซึ้งๆ แล้วค่ะ ความรักอะไรหนักใจเหลือเกิน ลุ่มหลงเสียจนเพลิน เราถูกยอเยินจึงเพลินนิยม ความรักที่เกาะกินใจ ซึมแทรกอยู่ในอารมณ์ หลงรักเขาชื่นชม นิยมมั่นใจ เขานั้นไม่แลเหลียว ความรักใครๆ ก็ไม่เหมือนเรา ไม่สดชื่นดังเขา โอ้ว่ารักเราช่างเปล่าเปลี่ยว เขาชูเขาชื่นชีวิต รักกันสนิทกลมเกลียว โอ้อกเอ๋ยเราคนเดียว รักเราอยู่โดดเดี่ยว เปลี่ยวใจทำให้อาดู